ช่วงคุยข่าว สนับสนุนโดย ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่ขจัดราบคาบหมดคราบมัน ยาจุดกันยุงห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
มาถึงช่วงนี้นะครับเรามาคุยกับแขกรับเชิญคนสำคัญกับเทปพิเศษนะครับนั่นก็คือรายการข่าวลูกทุ่งสัญจรอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีและอยู่กับพระเอกลูกทุ่งตลอดกาลจริงๆครับไชยา มิตรชัยสวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บโอ้โหกราบงามๆต้องบอกว่ากว่าจะได้คิวมานานมาก
ไม่หรอกแหมจริงๆแล้วก็มีหน้าที่การงานครับก็คือหาเงินนะพี่
หาเงินนะก็เดินสายกันอุตลุดวุ่นวายเลยทีเดียวนะฮะต้องถามก่อนอย่างแรกเลยแฟนๆฝากเป็นห่วงมาเกี่ยวกับสุขภาพเราก็ได้นำเสนอข่าวเรื่องของเจ็บป่วยอาการอะไรต่างๆอ้าวอัปเดตให้แฟนๆได้ทราบกันหน้าจอหน่อยตอนนี้ยังไงบ้าง
ก็พยายามที่ดูแลตัวเองนะครับเพราะว่าโรคเนี้ยเป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยังไงมันก็คือไม่หายขาด มันเป็นโรคของคนที่มีอันจะกินนะ
<laughs> เดี๋ยวเอเป็นมานานแล้วยังลูกเนี้ย
เป็นมาก็คุณพ่อเป็นนะครับเป็นกรรมพันธุ์เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วเรามาอย่างเงี้ยครับพอมาเจอกลางแจ้งบางทีเปลี่ยนสถานที่บ้างอะไรบ้างเงี้ยครับมันเป็นไม่ว่าจะเป็นละอองเกสรเป็นนู่นเป็นเนี่ยครับคือแพ้หลายอย่างเพราะฉะนั้นก็
อ๋อ ช่วงที่หนักสุดๆนี่ยังไงบ้าง
เดี๋ยวนี้ก็ยังมีเลือดออกนะ
อ๋อเหรอ
มันก็ยังมีครับแต่เพียงแต่ว่าเราก็ต้องทานยาตามที่คุณหมอสั่งคุณหมอสั่งแล้วก็ถ้าเกิดว่าหมอนัดอะไรเงี้ยครับก็จะไปก็พยายามไม่ปล่อยเพราะว่าเราเป็นนักร้องด้วยบางทีแล้วเราใช้เสียงไงพี่ท็อปถูกป่ะ
อืม เออเออเออ
พอใช้เสียงปั๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นหวัดธรรมดายัง control ได้แต่พอถ้าเกิดว่าเป็นภูมิแพ้ขึ้นมาเนี่ยนะครับบางทีเช้าขึ้นมาเสียงใสโจ๊ะเลยพอจะขึ้นเวทีเนี่ยโดนน้ำค้างไปหน่อยนึงไปหมดเลยฮะ
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอะครับแต่ว่าขอบคุณมากที่เป็นห่วงครับ
เออเราก็นำเสนอข่าวเป็นระยะระยะนะแฟนๆก็ฝากถามมา
ครับไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้ว
ยังอยู่อีกนานยังอยู่อีกนาน
<laughs> แต่ที่แน่ๆเลยก็บอกว่าตอนนี้น้ำหนักลดมีช่วงหนึ่งเอชยาอ้วนมากอ้วนขนาดไหน
อ้วนนะฮะ
อ้วนขนาดไหน
ขำอะไร ขำอะไรฉัน
<laughs> มีคนอ้วนอยู่นั่งอยู่ใกล้ๆ เป็นยังไงบ้างอ้วนขนาดไหนตอนนั้น
อ้วนจนแบบว่า คือใส่ชุดลิเกแล้วคือไม่ต้องเล่นอะไรเลยอะใส่แล้วแบบมันแน่นไปหมด
คือหมายว่าชุดลิเกนี่เป็นไซส์เก่า
ไซส์เก่า
ไซส์เก่าแล้วก็ขยายไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้อ้วนจนขนาดว่าซิปแตกหน้าเวทีอะ
ไม่ได้แล้ว เออ จริงเหรอ
จริงครับ
สิบปีเลยอย่างนี้
ปริเลยคือแตกเลยฮะลำลำออกไปเนี่ย
เหรอ
กำลังลำลำออกไป เสื้อแตกเนี่ยบอกขออนุญาตนะฮะเดินถอยหลังเข้าข้างหลังเวทีอ่ะ
เออ โอ้น้ำหนักขึ้นจากเดิมจากตอนนั้นมาถึงที่อ้วนที่สุดในกี่กิโล
56 57 56
ถือว่าอ้วนที่สุดในชีวิต
อ้วนครับอ้วนมาก
โรคอะไรที่มันมานอกเหนือจากภูมิแพ้บ้างกับการอ้วนในครั้งนั้น
ที่ตามมาเลยนะฮะ คอเลสเตอรอลสูงมาก
วัดได้เท่าไหร่
จำไม่ได้ครับแต่ว่าสูงสูงแล้วก็ ผมเนี่ยไม่ได้มีโอกาสไปเช็ค
เออ
แต่แพ้น้ำยาล้างห้องน้ำ
เอ้าเหรอ
ครับแพ้น้ำยาล้างห้องน้ำแล้วมันแสบมันคันไปหมดเลยเหมือนนอนอยู่บนเศษกระจกก็เลยเข้าโรงพยาบาลหมอก็เลยจับตรวจเลือด
อืม อ่า
ตรวจเลือดไปเจอคอเลสเตอรอลแล้วก็เบาหวานก็จะเข้ามาแล้วโรคหัวใจก็จะตามมา
มา
<laughs> ทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่เรียง หมอเรียงโรคมาให้เลย
คุณหมอถามบอกว่า เอ๊ะ คุณชยาครับ คุณเนี่ยคือมีคุณพ่อคุณแม่เป็นโรคพวกนี้บ้างไหม
เออ
จะเอาอะไรล่ะครับ คือผมได้รับมรดกตกทอดมาจากบรรพบุรุษทั้งนั้นเลย
มีหมดทุกโรคที่หมอให้มา
โรคแต่ว่าพอเราเข้าไปตรวจแล้วเนี่ยพอเจอปั๊บ
อืม
โชคดีอยู่อย่างหนึ่งหมอก็เลยบอกว่าต้องคุมอาหารแล้ว
เออ
จะให้เราลดอาหารก็ใช่ที่
เออ
ก็คือต้องดูแลการทานอาหารเพราะว่าอยู่บ้านเนี่ยนะครับเราเป็นนักร้องเนี่ยกลับไปพี่ท็อปบางทีนะวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า5-6มื้ออะ
จริงเหรอ
จริง
เห็นตัวเล็กๆนี้กินเยอะขนาดนั้นเหรอ
โอ้โหกินนะคะกินจนแบบว่า แม่ครัวบอกว่าคนที่เอาอาหารขึ้นมาเสิร์ฟ
ฮะ
เขาจะบอกว่าคุณเอถามจริงๆเหอะคุณเอไม่อายคนที่เขาล้างจานทำครัว
ให้เดี๋ยวขนาดนั้นเลยเหรอคือเดี๋ยวไชยากินเนี่ยคือกินขนาดไหนไอ้บอกห้าหกมื้อเนี่ยเป็นมื้อใหญ่ๆเลยป่ะ
<laughs> ไม่ใช่
จริงเหรอคือชุดใหญ่กับข้าวมาเต็มเต็มโต๊ะแบบนี้
ถูกต้อง
จริงเหรอ
จริง
แล้วกินกันแบบชุดใหญ่แบบนี้
กินแล้วคือนั่งอยู่หน้าทีวีนะมันจะเพลิน
เออ เออ
ไม่ว่าจะเป็นแกงนะครับสมมุติว่าแกงพะแนงอย่างเงี้ยอ่ะเอามาแกงพะแนงผัดเปรี้ยวหวานอะไรต่ออะไรมาวางไว้เอาโละไปชั่วโมงหนึ่งผ่านไปเฮ้ยหิวข้าวอีกแล้วอ่ะ
อ่า
เป็นโรคกินกระหน่ำ
กินกระหน่ำ
ครับจริง
มันหิวเองหรือเปล่าหรือไปตรวจแล้วว่ามันเป็นอะไรไทรอยด์หรืออะไรอย่างงี้
ๆไม่หิวเองฮะหิวเองแล้วก็เป็นอะไรที่แบบผมตัวเล็กก็จริงนะกินได้กินจนขนาดว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งกินบอกว่าเพิ่งรู้เลยว่าที่เขาบอกว่าชูชกที่ท้องแตกตายเป็นยังไงพี่ท็อป
อืม เป็นยังไงบ้าง
กินแล้วแบบว่าโอ๊ยไม่ไหวอะนั่งแบบนั่งอย่างเงี้ย
เดี๋ยว นั่งอย่างนี้เลยเหรอ
นั่งอย่างงี้นั่งแล้วบอกเฮ้ยเฮ้ยขยับก็ไม่ได้
ฮะ
ขยับตัวก็ไม่ได้
<laughs>
ท้องจะแตก
ขนาดนั้นเขาจะแตกเลย
เออ
แต่ตอนนี้อาการนั้นมาพอมันเกิดขึ้นมาแล้วเราทำให้เราคิดได้มาว่าเฮ้ยฉันกินเยอะไปแล้ว
ไม่เป็นไม่เคยคิดไม่คิด
ยัง ไม่คิด
จนไปตรวจเจอคอเลสเตอรอลนั่นแหละครับ แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเพราะว่าขึ้นเวทีก็เหนื่อย
อ๋อ อืม
ร้องเพลงไปเพลงเดียวก็เหนื่อยบางทีแต่งชุดลิเกยังไม่ทันได้เล่นเหนื่อย
ฮะ ฮะ
แล้วก็พอออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยครับก็เลยอย่างที่เห็นว่ารีดเอาออกหมดเลยรีดไขมันเอาออกนู่นนี่นั่นแบบ แล้วกินก็จะพยายามที่แบบไม่ตามใจปาก
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยฮะกุ้งไปสั่งเนี่ยนะครับ2-3 โลเนี่ยนั่งกินอยู่คนเดียวอะ
อ๋อเหรอกุ้งแม่น้ำเนี่ยนะชอบมาก
กุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำบางทีก็สั่งกุ้งตัวเล็กๆมาเนี่ยนะครับคือเยอะอ่ะ
อ๋อ
แล้วมันไอ้พวกนี้ก็รู้อยู่
ฮะเออคอเลสเตอรอลทั้งนั้นเลย
คือ ตามใจปากแล้วบางทีสั่งมาเนี่ยฮะคนอื่นแม่แม่ไม่ไหวเอามาส่งมาอะไรเงี้ยเสียดายของ
กลัวของเหลือ
เออเป็นอย่างนั้น
ชัยยาจัดการเรียบ เป็นปลายเทศบาลเหรออย่างเงี้ยเหรอ <laughs> เป็นปลายเทศบาลอัปเดตเรื่องน้องสาวหน่อยตอนนี้เขาโกอินเตอร์ไปแล้ว
ถูกต้อง ครับ ครับ
ในช่วงที่เขาไปทำงานที่ต่างประเทศห่วงอะไรเขายังไงบ้าง
น้องแอนเนี่ยจะห่วงในเรื่อง เราก็รู้นะว่าวงการเป็นแบบไหนแต่ตอนนี้พอไปอยู่ทางนู้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่อยู่ในไทย
อืม เออ
ไม่ได้อยู่ในไทย
เออ
ไปถึงต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยไอความห่วงใยที่พี่จะดูแลน้องทุกกระเบียดนิ้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้แล้วอย่างถ้าเกิดว่าเล่นละครเล่นหนังเล่นละครอยู่ในไทยเนี่ยฮะมันก็ยังดูแลกันได้
ฮะ
ยังรู้ข่าวสารแต่พอไปตรงนู้นถ้ามันเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้าปั๊บเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้ก็พยายามที่จะสอนน้องเลยว่าอย่าประมาท
เออ
แม้กระทั่งตัวผมเนี่ยนะครับผมรู้ว่าแอนเป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็มั่นใจในตัวเอง
ครับ
มีความมั่นใจสูงมาก เพราะฉะนั้นก่อนแอนจะไปเนี่ยแอนฝากผลงานเอาไว้กับผมเนี่ยก็คือแบบ คือเป็นเหมือนผู้จัดเป็นเหมือนผู้กำกับเวทีเป็นทุกสิ่งทุกอย่างแทนผม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าน้องเราเนี่ยทำได้
อืม
เขาเป็นงานแล้วเขาจับงานอะไรต่ออะไรเขาคือเขาเป็นหมด ไอ้ตรงเนี้ยเราจะไม่ห่วงเรื่องงานแต่ห่วงเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบข้าง
ครับ อืมกลัวคนมาหลอกน้องเรา
กลัวครับกลัวมากกลัวมากและโดยเฉพาะพ่อพ่อจะบอกว่าเอโทรหาน้องให้พ่อโทรหาน้องติดไหมถ้าติดเนี่ยบอกให้น้องโทรหาพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็จะพูดในลักษณะเดียวกับผมครับว่า
อ๋อ
ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าประมาท อย่าประมาทแล้วก็ต้องมีสติแล้วก็ต้องคิดให้มากอะครับ
อืม
เพราะแต่ถ้าพูดถึงเนื้องานนะฮะ เขาดูแลดีนะเขาดูแลดีที่ว่าไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินเนี่ยครับกินก็กินข้าวกล้อง
อืม อ๋อ
กินข้าวกล้องแล้วเวลาที่จะไปไหนก็แล้วแต่คุณจะต้องว่ายน้ำวันละกี่ชั่วโมงพูดไปเลย
อ๋อก็มีคอร์สกำกับเลย
มีหมดเลยมีหมดเลยฮะ
มีผู้กำกับการแสดงเราทุกทั้งวัน
ทั้งวันครับ
อืม
คือส่งคนมาดูหมดแม้กระทั่งที่แอนบินกลับมาร่วมงานมาช่วยงานการกุศลวันหนึ่งนะครับ
ฮะ ครับ
เขาก็ส่งคนมาดูแล ส่งมาหมดเลยว่าตรงนี้ผ่านไหมตรงนั้นดูคือดูไปหมดเลยอะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเนื้องานผมจะไม่ค่อยห่วงเขาสักเท่าไหร่
อืม แต่ว่าพออยู่ในเมืองไทยมันก็มีข่าวแบบไม่ค่อยดีกับน้องเรา
อ่า
ว่าไปทำเสียหายหายกับวงการไปอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราออกมาแก้ข่าวเลยก็ยังไงเออบอกเลยเนี่ยแฟนๆดูอยู่
เออ เออเออพูด พูด คืออย่างนี้ เนื้องานเนี่ยนะครับต้องทำความเข้าใจว่าอย่างถ้าเกิดว่าแอนไปแต่งโป๊แต่งเปลือยเนี่ยนะ
อืม
คือแอนไปแต่งเนี่ยแต่งแต่เฉพาะในภาพยนตร์แต่ไอ้ที่มันดังขึ้นมาเนี่ยคือชีไปแต่งแล้วขึ้นอินสตาแกรม
อ๋อ ฮะ
อันนั้นคือแต่งโดยส่วนตัว เพิ่งจะทราบเหมือนกันแล้วก็ว่าจะรู้ว่ามันเรื่องอะไรกันวะแอน
อ๋อ เออเออ เออ
คือแอนก็บอกว่าหนูตรงนั้นเนี่ยแต่งแล้วก็อาบน้ำแล้วก็เล่นน้ำกันแล้วหนูก็โพสต์ในอินสตาแกรมที่มันเป็นข่าวที่ว่าแต่งภาพอย่างนั้น
อืม อ่า ครับ
แต่ถ้าโดยเนื้องานเนี่ยครับก็คืออยู่ในดุลพินิจของผู้ใหญ่ อยู่แล้วก็แอนอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยนะครับพ่อผมเนี่ยเป็นไทยจ๋า เชื่อไหมว่าพี่ท็อปเล่นบนเวทีลิเกเนี่ยพวกแดนเซอร์จะมาเปลี่ยนและจะมาวิ่งกันคลึกครื้นบนเวทีลิเกเราไม่ได้นะเพราะว่าเราถือ
เราถือว่าเวทีมีครู
รองเท้าก็ใส่ผ่านไม่ได้มีครูถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อแก่จะอยู่ด้านบนถ้าพวกแดนเซอร์เราไม่ได้มองว่าเป็นของที่ต่ำต้อยเพียงแต่ว่าเราขนบธรรมเนียมประเพณีของลิเกเรามีมาแบบนั้น
อ๋อเหรอฮะ ฮะ มีมา
แล้วแอนอยู่บนเวทีลิเกเคยแต่งเป็นตัวยั่วผมยั่วพระเอก
อ่า
ร้องเพลงแล้วยั่ว ผ่าสูงหน่อยพ่อบอกไปเย็บปิด พ่อไม่ให้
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 ไม่อนุญาตให้เอาชุดนี้ขึ้นไปบนเวทีลิเก
ไม่อนุญาต
อ๋อ
แล้วแต่ถ้าเป็นคอนเสิร์ตเนี่ยนะฮะเราก็จำเป็นที่จะต้องไปตามยุคตามสมัยแต่ก็อยู่ในขอบเขต
ฮะ
อยู่ในขอบเขตและขอบข่ายแล้วก็ถามว่ากระทบกับงานลิเกไหมจะทำภาพลักษณ์ของลิเกเราเสียไหมเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยนะฮะถ้าไปที่ถึงเมืองนอกแล้วเนี่ยไอการที่เขาแต่งเป็นแฟชั่นแบบเนี้ย
ฮะ
มันดูเป็นเรื่องธรรมดาของเขา
อืม
แต่ถ้าพูดถึงในภาพลักษณ์ของไทยเรา ถ้าเป็นในเมืองไทยแอนก็คงจะไม่กล้าแบบนี้เหมือนกัน
อืม
นะฮะแต่ตรงนั้นเนี่ยมันอยู่กับดุลพินิจของโปรเจกต์งานเขาเราก็ไม่กล้าไปก้ำกลายของเขาเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะบอกว่ามีหลายคนครับถามว่าภาพลักษณ์ของเราเสียไหม
ฮะ
แอนกลับมาเล่นลิเกกับผมนะเมื่อวันที่5
อ๋อยังกลับมาอยู่
มาเซอร์ไพรส์พ่อแล้วมาเล่นลิเกก็แต่งเป็นลิเกปกติ
อืม
ก็คือเนื้องานตรงนั้นก็คือเธอยังเป็นลิเกเพราะฉะนั้นก็ภาพตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีโป๊เปลือยแล้วก็เสียหายกับวงการครับแล้วมีอย่างนี้ด้วยฮะแอนก็คือยังมีโปรเจกต์งานที่นำไปเสนอกับต่างประเทศว่า
ครับ
อะไรอ่ะเอาลิเกไปถ่าย music ด้วย
อ๋อ
เขาซื้อโปรเจกต์นี้เลยทันที
เหรอฮะ
ผ่านเพราะว่ามันกลายเป็นของแปลกและของที่สวยงาม
อืม
ก็กลายเป็นว่าแอนพยายามที่จะนำเสนอศิลปะวัฒนธรรมไทยของเราเข้าไปในเนื้องานตรงนั้นด้วย
พี่ท็อปเคยฟังแอนสัมภาษณ์บอกว่าแอนใส่ชุดลิเกที่เป็นชุดราตรีเนี่ยแล้วก็ใส่แบบว่าชุดเต็มเครื่องเนี่ยไปงานกาล่า ฝรั่งวงการบอลิวูดบอกว่าถ่ายรูปมาแล้วเธอเป็น star คนเดียวในงานที่แต่งตัวได้ดีที่สุด
ค่ะ
จริงๆ
ขอบคุณค่ะ
แอนบอกว่าแอนเป็นความภาคภูมิใจที่เอาชุดลิเกไปเผยแพร่ให้กับต่างชาติได้รู้
ครับ
ตรงนั้น
เพราะเขาไม่รู้อะครับลิเกนี่เหมือนถ้าไปต่างประเทศเขาก็จะมองว่าเป็นวัฒนธรรมที่อยู่ลึกเหมือนกันนะ
ครับ
อยู่ลึกซึ่งมันไม่โดดเด่นไม่เหมือนโขนไม่เหมือนอะไรอย่างงี้โขนเนี่ยคนต่างชาติจะรู้จักแต่ลิเกนี่คืออ้าวของไทยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ เออ
ก็เลยเนี่ยพอได้ฟังพี่พูดแล้วดีใจจังเลย
ใช่น้องแอนบอกว่าเป็นความภูมิใจแล้วก็เขาเรียกว่านักข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศนะมาเป็นแบบว่าเป็นร้อยร้อยคนเลยถ่ายแอนไชยา
เออเออ
มิตรชัยคนเดียว
ขอบคุณค่ะ
จริงๆแล้วนี่คือความโด่งดังความเด่นดังของเธอที่ก้าวเข้าสู่โกอินเตอร์อย่างแท้จริงนะครับวันนี้รายการข่าวลูกทุ่งได้มาอัปเดตถึงตัวเลยครับกับแฟนๆของไชยา
ครับ
มิตรชัยให้หายคิดถึงกันเอ้าสุดท้ายนี้ฝากแฟนๆหน่อยว่างานเพลงงานละครงละครงานหนังจะเป็นยังไงบ้างปีนี้
ก็ช่วงนี้นะครับผมก็ได้รับเป็นพิธีกรรายการหนึ่งนะครับก็คือรายการอาหารแต่ตอนนี้ว่าที่ทำเนี่ยพ่อไม่ให้ทำยังไงพ่อก็ไม่ทำและแอบไปทำด้วย
เออ อ๋อเหรอจริงเหรอเอาทำไมคุณหมอไม่ทำมาดีออก
<laughs> ไม่ คือพิธีกรเนี่ยพูดจริงๆเลยนะ RVT เนี่ยติดต่อผมมาตั้งแต่ผมดังกระทงหลงทางมาแรกๆเลย
ฮะ เออ
แล้วก็อีกหลายรายการเลยฮะแล้วค่ายก็ไม่ปล่อยพ่อก็บอกว่าไม่ให้ทำ
อืม
พ่อบอกว่าจะเอาเวลาที่ไหนไปจะหลับจะนอนเนี่ยจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยพ่อไม่ยอมให้ไปแล้วตอนนี้เอามาพูดถึงงานพิธีกรคอยติดตามแล้วกันนะครับแล้วก็ส่วนลิเกยังมีอยู่เพลงก็ยังมีอยู่ตามอย่างเงี้ยครับก็ยังไปอยู่เกือบทุกคืนครับที่หายไปจากจอทีวี
อ่า
แล้วตอนนี้เริ่มมารับรายการทีวีแล้วนะฮะและส่วนละครก็ของท่านมุ้ยกำลังจะ on air อยู่เร็วๆนี้ครับพันท้ายนรสิงห์ทางช่อง3นะฮะแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะคอยติดตามดูก็แล้วกัน
ครับนะต้องเรียกว่าหายคิดถึงกันเลยคราวนี้นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับเอชยาครับขอบคุณครับแล้วกลับมาติดตามข่าวลูกทุ่งได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่องสปริงนิววันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ มาแล้วฮะ
และช่วงนี้ค่ะต้องขอขอบคุณยาจุกินยุงตราห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงค่ะ
และก็ขอขอบคุณไทยประกันชีวิตครับมากกว่าการประกันชีวิต
ขอบคุณผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอนเลมอนฮีโร่พลังเลมอนเข้มข้นขจัดราบคาบหมดคราบมันค่ะ